สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาทำความรู้จักกับโครงการโคกหนองนาโมเดลนะคะ โคกหนองนาโมเดลก็คือการจัดการพื้นที่ซึ่งเหมาะสมกับพื้นที่การเกษตร ซึ่งเป็นการผสมผสานเกษตรทฤษฎีแนวใหม่เข้ากับภูมิปัญญาพื้นบ้าน ที่อยู่อย่างสอดคล้องกับธรรมชาติในพื้นที่นั้นๆ โคกหนองนาโมเดลเป็นการให้ธรรมชาติจัดการตัวมันเองโดยมีมนุษย์เป็นส่วนส่งเสริมให้สำเร็จเร็วขึ้นอย่างเป็นระบบนะคะ โครงการโคกหนองนาโมเดล ซึ่งเป็นแนวทางทำเกษตรอินทรีย์และการสร้างชีวิตที่ยั่งยืน ซึ่งเจ้าคุณพระได้เดินทางไปติดตาม และเยี่ยมชมการดำเนินงานในที่ต่างๆที่ผ่านมาดังที่ทุกท่านได้รับ ทราบข่าวสารมาเป็นระยะระยะนะคะ องค์ประกอบของโคกหนองนาโมเดลจะประกอบไปด้วย 1. โคกคือพื้นที่สูงนะคะ พื้นที่สูงก็จะเอาไว้ปลูกป่า 3 อย่างประโยชน์ 4 อย่างตามแนวทางพระราชดำรินะคะ ปลูกพืชผักสวนครัวเลี้ยงหมูเลี้ยงไก่เลี้ยงปลา ทำให้พออยู่พอกินพอใช้นะคะ เป็นเศรษฐกิจพอเพียงขั้นพื้นฐานนะคะ แล้วก็ โคกก็คือปลูกที่อยู่อาศัยนะคะ ให้สอดคล้องกับสภาพภูมิประเทศและภูมิอากาศของแต่ละพื้นที่นะคะ ส่วนข้อ 2 ก็คือหนองนะคะ หนองน้ำคือแหล่งน้ำนะคะ ก็คือขุดหนองน้ำเพื่อกักน้ำไว้ใช้ยามแล้งหรือยามจำเป็น และเป็นที่รับน้ำยามน้ำท่วมนะคะ ขุดคลองไส้ไก่เพื่อคลองระบายน้ำรอบพื้นที่ตามภูมิปัญญาชาวบ้าน ทำฝายทดน้ำเพื่อเก็บน้ำไว้ใช้ให้ได้มากที่สุดนะคะ และก็พัฒนาแหล่งน้ำในพื้นที่ทั้งการขุดลอกหนองคูคลองเพื่อกักเก็บน้ำไว้ใช้ในยามแล้งและเพิ่มการระบายน้ำยามน้ำหลากหรือน้ำท่วมนะคะ ส่วนที่ 3 ก็คือนา พื้นที่นาโดยส่วนมากก็คือเอาไว้ปลูกข้าวนะคะ ปลูกข้าวอินทรีย์ ปลูกข้าวพันธุ์พื้นบ้าน โดยเริ่มจากการฟื้นฟูดิน ทำการเกษตรที่ยั่งยืนนะคะ ทำให้ปลอดสารเคมี ปลอดภัยทั้งคนปลูกและคนกินนะคะ ยกคันนาให้มีความสูงและกว้าง เพื่อใช้เป็นที่รับน้ำยามน้ำท่วม ปลูกพืชอาหารตามคันนาได้นะคะ อันนี้ก็คือเป็นส่วนประกอบของโครงการโคกหนองนาโมเดลนะคะ ส่วนเพื่อนๆท่านไหนนะคะ ที่สนใจอยากทราบรายละเอียดนะคะ ก็สามารถเข้าไปดูได้นะคะ ที่กรมการพัฒนาชุมชนกระทรวงมหาดไทยนะคะ